อายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บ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 ไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ วันที่ ถูกแล้วไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี นะเปิด มหาเปิด นะเบิกมหาเบิก นะบัดนี้ข้าพเจ้า จะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ทั้งสิบสองภาษา ที่สิงสถิตอยู่ใน อรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษยโลก ในยมโลกในมารโลกที่สิงสถิตอยู่ใน สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ด ในพระธรณีที่สิงสถิตอยู่ในจัตุรทิศอัฏฐเทศตทิศที่สิงสถิตอยู่ ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิงสถิตอยู่ในเคหะสถานที่อยู่ที่อาศัย ของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดยกเว้นเบอร์โทรไม่ต้องบอกเนาะ ที่สิงสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาอารามที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศ แปดทิศสิบทิศสิบหกทิศ ที่มีทิศนาทิศแปดทิศสิบทิศสองร้อยยี่สิบเจ็ดทิศปรมัตถ์จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็กเราได้เมื่อได้ยินเสียงร้องของประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ทุกพระองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชประพิธี ในพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับพระส่งพระเสริมมงคลชีวิต บอก ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขังพลังหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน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 รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย
รวย
วันที่
สิบเจ็ด
วันที่
สิบเจ็ด
ถูกแล้วไม่ถูก
ถูก
รวยแล้วไม่รวย
รวย
ดีแล้วไม่ดี
ดี
ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพวิญญาณทั้งหลายเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากินญาติข้างพ่อญาติข้างแม่ญาติข้างผัวญาติข้างเมียญาติข้างกิ๊ก แม่ยนางเรือแม่ยนางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบิน จงมาประสิทธิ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 ประทานพรด้วยเถิดรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย ด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วประการพ่อปู่แม่ย่าพ่อท้าววิรัตภูพ่อท้าวพระนางภูท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบครองเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเทศ จงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปีข้อหลายๆออกไปหายไป ข้อหลายๆออกไปหายไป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  คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษาแคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยโชคดีโชคดีโชคดีรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเจริญพร
สาธุ
ยันโต โพธิยามุเลสักยานัง
นันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยสุจยมังคะเลอปราชิตปัญญังเก สี เสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง โนภะคะโต ปะโม จติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะภาตังสุ ทิตังสุขโน สุโม โตจตุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโน กรรมังปณิ เต ปทักขินังปทักขินานิกตวานรพันตาเท ปะทักขิเน
อ่ะเอาดอกบัว เดี๋ยวก็จะไล่สวด <coughs> อาทิตย์นะ อาทิตย์ นอกนั้นก็ถือดอกบัวนั่งข้างไหนก็ขยับไปเรื่อยๆลูกเอ้ยไม่ต้องเกรงใจพระ อย่านั่งเก๊กไปเดี๋ยวมันจะชาแตก เอาวันอาทิตย์ เอาดอกบัวใส่ถาดเอ้ยไม่ใช่ เอาผ้าขาวขึ้นมา <laughs> โทษที เอาผ้าเหลืองผ้าขาวขึ้นมาพนมมือไว้ เอาใครจะไปห้องไปน้ำก็ไปเถอะไม่ต้องไปเกรงใจกูหรอก เอาผ้าขาวไอ้ผ้าแดงผ้าขาวขึ้นมาพนมมือไว้ ดอกบัวด้วย
ดอกบัวถือดอกบัวขาว หรือว่าผ้า เหลือง หันหน้าไปทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทางตะวันตกที่อยู่ทางนู้นหันไปทางนู้นเลยหันไปทางตะวันตก หันไปทางตะวันตกนู่น เราหันอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องหัน นี่อยู่นะก็ไม่ต้องหันหันไปทางนู้น หันไปตะวันตกนู้น เราอยู่กับที่ นู้นหัน
หยิบทุกหยิบผ้ามาทุกคนเลยครับหยิบผ้ากี้กี้ผมเลยไปหน่อยเออเหรอหยิบผ้ากับดอกบัวขึ้นมาทุกคนเลย ทุกคนนะครับหยิบผ้ากับดอกบัวขึ้นมาหันหน้าไปทางตะวันตกนั่นนี้เนาะ ขยับเก้าอี้หน่อย ไอ้คำว่าหันหน้าตะวันตกเนี่ย อาจารย์เต่า ตอนที่ พระศิวะ ท่านแผง แต่ไปโดนเศียรพระพิฆเนศขาด ตอนนี้ก็หาวิธีแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ ก็ให้เทวดาไปหา อะไรก็ได้ที่หันหน้าหันหัวทางตะวันตก เจอนู่นก็ไม่เจอเจออันนี้เจอคนก็ไม่มี ก็บอกเอามาเถอะอะไรก็ได้ที่หันหน้าหันหัวจะเป็นท่างอท่าอะไรให้หันที่หันหัวไปทางตะวันตก